พบกับ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 คันนี้ใหม่เอี่ยม เตรียมให้จอง มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร VVTi ให้กำลังสูงสุด 167 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รองรับเชื้อเพลิงทางเลือก E85 ได้ ติดตั้งไฟหน้าแบบ LED พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED และล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว ภายในห้องโดยสารเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง พร้อม memory ทำงานร่วมกับกระจกมองข้าง ระบบดันหลังไฟฟ้าฝั่งผู้ขับ ระบบปรับอากาศแบบ 2 โซน กุญแจ Smart Entry Push Start ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ระบบ DVD พร้อมบลูทูธ เลขไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตร ราคา 859,000 บาทครับ